ปลูกพืชผักสวนครัวปลูกมะเขือครับ ปลูกพริกปลูกมะเขือ แต่ว่ามีเพลี้ยมารบกวน เพลี้ยที่ว่านี้เราจะสังเกตยังไงครับ พี่ๆเพื่อนๆครับหนึ่งก็คือสังเกตดูอยู่บริเวณต้นพริกต้นมะเขือของเรานะครับ มันจะมีมดแดงไฟ มดตัวสีแดงๆนะครับ มดแดงไฟมันมาตอมมาไต่อยู่ตามกระถางตามต้นมะเขือของเรานะครับ สองคือ สังเกตดูใต้ใบครับผมจับพลิกดูด้านใต้เห็นไหมครับ มดแดงเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดเอาใบต่ำๆมาให้ดู เนี่ยครับ มีมดตัวสีแดงๆไต่เต็ม ก็แสดงว่ามดเนี่ยเข้ามากิน มากินน้ำของเพลี้ยก็คือเพลี้ยเนี่ยเขาจะฉี่ออกมา มันมีความหวานมดก็จะมากินความหวานของน้ำฉี่ของเพลี้ยครับ เพลี้ยที่ว่านี้มองเห็นชัดไหมครับ เป็นตัวสีเหลืองๆนะครับ นี้เราเรียกว่าเพลี้ยอ่อน วิธีจัดการเบื้องต้นก็คือหนึ่ง เด็ดเอาใบมะเขือที่อยู่ต่ำๆนะครับ เด็ดออกครับ เด็ดออกมันจะมีเพลี้ยอยู่ เราก็เอาแดดร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็เอาเพลี้ยโยนใส่แดดเลยครับ เดี๋ยวเขาก็ตายครับ อย่างแรกนะครับ เด็ดออกเลยครับ สองก็คือถ้าเป็นคนที่เขาปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกมะเขือในเชิง ในเชิงธุรกิจก็คือปลูกเพื่อขายนะครับ ก็จะมีอยู่สองสายคือสายอินทรีย์กับสายเคมี ซึ่ง สายอินทรีย์เนี่ยถ้าปลูกขายมี มีอยู่ไม่มากหรอกครับ แต่ถ้า ถ้าจะปลูกเยอะๆก็ต้องเป็นสายเคมี ซึ่ง สายเคมีเขาก็จะใช้ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนครับผม ซึ่งของผมเนี่ยผมปลูกอยู่ในบ้าน ปลูกใส่กระถางโฟมเล็กๆอย่างนี้ครับ ปลูกเพื่อกินเคมีเราไม่เอามาใช้อยู่แล้ว ผมก็เลย มีวิธีจัดการเพลี้ยโดยการเด็ดเอาใบมะเขือที่อยู่ต่ำๆนะครับ อยู่ต่ำๆเนี่ยออกก่อน แล้วก็โยนให้ โดนแดดให้เพลี้ยเขาตายแดดไปเลยครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆ ผมก็จะเอาน้ำผงซักฟอกที่เวลาเราซักผ้าเสร็จแล้วนะครับ เอามาฉีดเพลี้ย พอเพลี้ยตายแล้วมดก็จะไม่มาแล้วครับ เพราะว่ามดไม่มีอาหาร ถามว่า น้ำผงซักฟอกเนี่ยเป็นสารเคมีไหม ก็เป็นเคมีครับผม แต่ว่าเป็นเคมีที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีอันตรายถึงขั้นจะทำให้เราได้รับ แล้วเกิดพิษเฉียบพลันอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่า ผงซักฟอกเนี่ยหรือน้ำผงซักฟอกมันมีฤทธิ์เป็นด่าง ความเป็นด่างของน้ำผงซักฟอกมันจะทำให้ เพลี้ยเกิดอาการระคายเคือง แล้วก็มันก็จะตัวเพลี้ยก็จะถูกทำลายนะครับ เพลี้ยเหลืองๆนะครับ เราเรียกเพลี้ยอ่อนเนาะกำจัดไม่ยากครับผมเพลี้ยอ่อน ใช้น้ำผงซักฟอกที่เราซักผ้าแล้วนั่นแหละครับ มามาจัดการฉีดสเปรย์คล้ายๆกับเวลาเราฉีดผ้านะครับ จัดการไม่ยากครับ เบื้องต้นก็เด็ดใบตากแดดให้เพลี้ยตายก่อนแล้วกัน ส่วนที่เหลือเราเด็ดเฉพาะใบตีนครับผม ใบตีนก็คือใบที่อยู่ต่ำๆ ส่วนใบที่อยู่ยอดสูงๆเนี่ยกำลังจะมีกำลังมีเพลี้ยเข้ามา เราไม่สามารถเด็ดได้ ถ้าเด็ดแล้วเดี๋ยวต้นมะเขือมันจะไม่มีใบปรุงอาหาร วิธีจัดการก็คือเอาน้ำผงซักฟอกนั่นแหละครับ หรือถ้าท่านใดซื้อไตโคเดอร์มาเออโทษทีบิวเวอเรียเมทาไลเซียมครับผม ไม่ใช่ไตโคเดอร์มา ซื้อบิวเวอเรียเมทาไลเซียม ซื้อเชื้อชีวพันธุ์เหล่านี้มาผสมน้ำกวนกวนกวนทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็แล้วก็ฉีดพ่นไปก็ได้ครับ อันนี้คือสายสายอินทรีย์เนาะ ก็ก็ผมเป็นสายสวนผักสวนครัวก็เย็นนี้เดี๋ยวจะทดลองใช้น้ำผงซักฟอกนั่นแหละครับ มาจัดการนะครับ มะเขือก็ยังต้นเล็กต้นอ่อนอยู่ การใช้น้ำผงซักฟอกฉีดก็ต้องฉีดตอนเย็นนะครับ เพราะว่าถ้ามาฉีดตอนกลางวัน ความเป็นด่างของผงซักฟอกเนี่ยมันจะทำให้ใบไม้ใบมะเขือที่กำลังอ่อนๆใบพริกเหล่านี้ครับมันลวกครับ เดี๋ยวจะทำให้ต้นไม้เราตายนะครับ ต้องฉีดตอนเย็น ถ้าเป็นเชื้อชีวพันธุ์พวกบิวเวอเรียเมทาไลเซียมก็ฉีดตอนเย็นเหมือนกันครับ หรือถ้าเป็นยาฆ่าเพลี้ยประเภทสารเคมี เล่นเล่นเคมีไปแบบนั้นก็ต้องฉีดตอนเย็นเหมือนกัน ไม่แนะนำให้ฉีดพวกยาฆ่าแมลงหรือสารชีวพันธุ์ฆ่าแมลง หรือแม้แต่ผงซักฟอกก็เถอะ ไม่แนะนำให้ฉีดตอนเช้า ขอแนะนำให้ฉีดตอนเย็นนะครับ ส่วนตอนเช้าฉีดตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยแนะนำให้ฉีดพวกประเภทปุ๋ยบำรุงทางใบนะครับ พวกปุ๋ยบำรุงทางใบ วันนี้ก็มาแบ่งปันเทคนิควิธีการสังเกตว่าผักสวนครัวเรามีเพลี้ยมารบกวนเราสังเกตจากตรงไหน แล้วก็การจัดการเบื้องต้น รวมถึงคำแนะนำในสายในสายอินทรีย์ โดยการใช้บิวเรียเมทาลิเซียม รวมทั้งเรื่องของเคมีสำหรับคนที่ปลูกขายจำนวนเยอะๆนะครับ วันนี้มาแบ่งปันเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ